ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับปัจจุบันประชาชนทุกคนรู้ดีครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ย เป็นภัยที่บ่อนทำลายการพัฒนาประเทศชาติ หนำซ้ำครับมันไม่ใช่แค่การบ่อนทำลายการพัฒนาอย่างเดียว ภัยของการทุจริตคอร์รัปชันยังเป็นภัยร้ายที่คอยกดขี่ประชาชนให้ต้องยอมถูกรีดไถ นะฮะ กฎหมายล้าหลัง ที่ให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจได้ตามอำเภอใจ กลายเป็นเครื่องมือในการรังแกเรียกรับผลประโยชน์จากประชาชน จนทุกวันนี้บ้านเมืองเต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพลมาเฟียข้ามชาติจีนสีเทา ที่เอาเงินสกปรกของพวกมันมาติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่ม ที่ไปรับประทานอาหารเม็ดของคนพวกนี้ เอาเงินของพวกมันมาซื้อตำแหน่ง สุดท้ายพอได้ตำแหน่งไปก็ต้อง ยอมให้พวกนี้มาสวมปลอกคอ กระดิกหางมาเป็นลูกสมุนคอยปกป้องอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจสีเทาของพวกมัน ทั้งยาเสพติด การค้ามนุษย์ การค้าประเวณีเด็กแรงงานข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษีหมูเถื่อนวัวเถื่อนน้ำมันเถื่อนบ่อนการพนันพนันออนไลน์ แม้กระทั่งแก๊งขอทานในอดีตท่านประธานก็คงจะเห็นว่าหัวหน้าแก๊งเป็นคนไทย ทุกวันนี้ผู้มีอิทธิพลหรือหัวหน้าแก๊งที่เป็นคนไทยยังถูก disrupt หัวหน้าแก๊งกลายเป็นจีนสีเทาไปแล้ว ท่านประธานทราบไหมครับว่าในแต่ละปีมูลค่าการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมีมูลค่าที่ถูกประเมินเอาไว้ สูงถึง สามแสนล้านบาท แบ่งออกเป็นสองส่วนครับท่านประธานครับ ส่วนแรกมาจากการโกงแผ่นดินนะ ประเภทนี้ก็คือการเรียกรับเงินทอนจากการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆการฮั้วประมูล การขยายสัญญาสัมปทานให้เอกชนอย่างไม่เป็นธรรมการรับซื้อไฟฟ้าจากนายทุนโรงไฟฟ้าอย่างเกินจำเป็นเป็นต้น ส่วนที่สองครับอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ร้ายกาจพอสมควร มาจากการรีดไถเก็บสวย ไม่ว่าจะเป็นสวยธุรกิจผิดกฎหมาย การซื้อขายตำแหน่งการรีดไถประชาชนที่มาติดต่อราชการ ตอนนี้กรมที่ดิน เวลาประชาชนจะไปโอนที่ดินนี่บ่นกันละงม การเรียกรับสินบนในการขอใบอนุญาตต่างๆก่อสร้างบ้านต่อเติมอาคารสถานบันเทิงก็จะมีพ่อบ้านแม่บ้าน ที่เป็นตำรวจนอกรีดบางคนไปเก็บเงินพวกเขา ป้ายบิลบอร์ด โรงแรมศุลกากร เต็มไปด้วยการรีดไถ มูลค่าการทุจริตคอร์รัปชันปีละสามแสนล้านนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านประธานครับผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานตกใจอย่างนี้ สามแสนล้านนี่เทียบเท่ากับงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งปีเลยทีเดียว เป็นสิบเก้าเท่าของงบอุดหนุนเด็กแรกเกิด สองจุดสาม ล้านคน เป็นหกเท่าของงบอุดหนุนการศึกษาสำหรับนักเรียน สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน เป็นสิบสองเท่าของงบอาหารกลางวันสำหรับเด็ก ห้าจุดแปด ล้านคน เป็นสี่สิบเท่าของงบกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ที่ดูแลเด็กยากจนพิเศษ หนึ่งจุดสอง ล้านคน เป็นสามเท่าของงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิบสองจุดเจ็ด ล้านคน และงบบัตรทองที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สองแสนล้านไอ้คอร์รัปชันที่ว่านี่ก็ยังมากกว่างบบัตรทองถึง หนึ่งแสนล้านบาทดูดิฮะ พระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองห้าห้าหนึ่งซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นกฎหมายที่ตราไว้เพื่อให้ฝ่ายบริหารเนี่ย มีหน้าที่และมีความใส่ใจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่กลับพบว่า คำว่าประพฤติมิชอบในกฎหมายฉบับปัจจุบันกลับถูกนิยามให้ครอบคลุมเพียงแค่การใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ในการเก็บ รักษาหรือใช้เงินหรือทรัพย์สินของแผ่นดินเท่านั้น และนี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมและพรรคก้าวไกลร่วมกันเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติมาตรการฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฉบับนี้ เพื่อให้การประพฤติมิชอบครอบคลุมไปถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างๆของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นการกดขี่ข่มเหงประชาชน กรณีขู่ลวนลามนักเรียน ผู้บังคับบัญชาลวนลามผู้ใต้บังคับบัญชา การใช้งานผู้ใต้บังคับบัญชาเบียดบังเวลาหรือเอาทรัพย์สินของทางราชการไปใช้งานส่วนตัวหรือไปประกอบกิจการส่วนตัว ก็ย่อมต้องตกอยู่ในอำนาจในการไต่สวนและวินิจฉัยชี้มูลของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.และเพื่อให้การดำเนินการของปปท.มีประสิทธิภาพมีกำหนดการแล้วเสร็จที่ชัดเจน ท่านประธานทราบดีครับว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้า นั้นก็ไม่แตกต่างจากความอยุติธรรม ดังนั้นในร่างกฎหมายที่ผมและคณะได้เสนอฉบับนี้จึงได้กำหนดให้ปปท.ต้องเริ่มไต่สวนภายในหกสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับเรื่องหรือความปรากฏต่อปปท.และต้องไต่สวนและพิจารณาวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับเรื่อง และถ้าต้องการขยายเวลารวมเวลาแล้วก็ต้องไม่เกินสามปีกรณีที่ต้องการไต่สวนหรือขอเอกสารหลักฐานจากต่างประเทศ ก็ขยายเวลาออกไปอีกได้แต่รวมแล้วต้องไม่เกินสี่ปี เพื่อให้ความรวดเร็วในกระบวนการยุติธรรมกลายเป็นความยุติธรรมให้ได้ และเนื่องจากการทุจริตครับท่านประธานครับท่านประธานทราบดีอยู่พอสมควรจากหน้าสื่อต่างๆการทุจริตเนี่ยเป็นความผิดที่มีลักษณะเฉพาะนะครับที่แตกต่างจากความผิดประเภทอื่น คือยังไงฮะ ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จะค้นหาพยานหลักฐานได้ง่ายๆฮะ ส่วนใหญ่ฮะท่านประธานพยานหลักฐานมักจะอยู่กับตัวผู้กระทำความผิด และผู้กระทำความผิดมักจะชำนาญในเรื่องดังกล่าวดีที่สุด และหลักฐานการประพฤติชั่วอย่างนั้นเนี่ย ก็มักจะผุดขึ้นมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่รัฐดังกล่าวได้พ้นจากอำนาจหน้าที่ไปแล้วยาวนานสักระยะหนึ่ง ดังนั้นครับ กฎหมายฉบับที่ผม และเพื่อนสส ได้เสนอ จึงกำหนดให้ปปท.จะปฏิเสธการรับเรื่องเอาไว้ไม่ได้ แม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะพ้นจากการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปนานเพียงใดก็ตาม เจอเมื่อไหร่สอยได้เมื่อนั้น ถ้านายจะหัวอัวรู้เมื่อไหร่ต้องจอด การปราบปรามทุจริตการคอร์รัปชันครับถ้าจะปราบท่านประธานก็คงเห็นด้วยกับผมว่าต้องปราบให้สิ้นซาก และต้องปราบทั้งข้าราชการพลเรือนและข้าราชการทหาร ข้าราชการคนใดที่ประพฤติตัวไม่ดีโกงแผ่นดินโกงกินภาษีประชาชนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารหรือข้าราชการพลเรือนก็ควรได้รับการไต่สวนและวินิจฉัยชี้มูลด้วยกระบวนการที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร และอัยการทหารเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง แต่ปปท.ยืนยันครับมีมติยืนยันว่าต้องฟ้องร่างแก้ไขฉบับนี้ของผมและพรรคก้าวไกลจึงได้กำหนดให้ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดวินิจฉัยโดยให้โดยคำวินิจฉัยของอัยการสูงสุดให้เป็นที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้การพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันภายในค่ายทหารมีความเป็นธรรม ไม่ให้โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาผมขออนุญาตไม่พูดถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทุกคนทราบดีว่ามีมูลเหตุมาจากการทุจริตคอร์รัปชันรีดไถนายทหารชั้นผู้น้อยเรียกรับถูกเรียกรับเงินทอนจากเงินกู้สวัสดิการกู้ซื้อบ้านของกองทัพบก เราไม่ควรต้องให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยอีก ซึ่งในอนาคต พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ผมอ่านพศไม่ผิดนะ ก็ควรได้รับการแก้ไขให้มีกระบวนการยุติธรรมที่ทัน กระบวนการยุติธรรมที่ทันต่อยุคสมัยเพราะกระบวนการยุติธรรมที่ล้าหลังไม่เป็นสากลก็คือความอยุติธรรมในอีกรูปแบบหนึ่ง ตราบใดก็ตามครับที่ผู้เสียหายต้องถูกบังคับให้ต้องมอบคดีให้กับอัยการทหารเป็นโจทก์ ภายใต้โครงสร้างองค์กรของกรมพระธรรมนูญ ที่ให้ทั้งทนายทหารอัยการทหารตุลาการพระธรรมนูญอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาเดียวกัน ความเป็นอิสระของตุลาการทหารย่อมถูกตั้งคำถามจากสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมสามารถสาวไปได้ถึงต้นตอ ทลายวงจรการทุจริตได้ทั้งขบวนการ สามารถเอาผิดกับตัวใหญ่ได้ ในกรณีกฎหมายฉบับนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้ จึงได้กำหนดให้ในกรณีที่หลักฐานการไต่สวนข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอ ร่างกฎหมายฉบับนี้จึงได้ให้อำนาจแก่ปปท.ครับท่านประธานครับ พิจารณาคัดเลือกกันผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดหรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดน้อยที่สุดเอาไว้เป็นพยาน โดยจะได้รับการพิจารณามาตรการยกเว้นหรือลดหย่อนผ่อนโทษตามสมควร ทั้งหมดนี้คือหลักการโดยสังเขปของร่างแก้ไขพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ที่ผมและเพื่อนสสจากพรรคก้าวไกลได้ร่วมกันเสนอ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ จะร่วมกันรับหลักการร่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้และร่วมกันผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ได้กลายเป็นกลไกสำคัญของฝ่ายบริหารในการกำจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากแผ่นดินขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับครับเชิญท่านสมศักดิ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ที่ให้การอภิปรายและ โดยส่วนใหญ่ให้การสนับสนุน ร่างพรบดังกล่าวนี้ สิ่งหนึ่งที่ผม อ ชอบ ในกฎหมายดังกล่าวในร่างพรบดังกล่าวนี้ชอบมากเลยนะครับเพราะเป็นเรื่องของการ พยายามที่จะลด นะครับลด การทุจริตคอร์รัปชัน ในประเด็นสำคัญนั่นคือ สิ่งที่เรามองดูในขณะนี้อะไรที่เราจะมองเห็นว่ามันจะสามารถลด ทุจริตคอร์รัปชันได้ในหลักการของพรบคือการ ดำเนินการในขั้นตอนตั้งแต่เริ่มที่เรารู้เห็นว่ามันเริ่มจะมีอะไรที่ผิดปกติแล้วเนี่ยปปท.ก็จะเข้าไป ดำเนินการในลักษณะของการตรวจสอบหรือการตักเตือนหรือการให้ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เอาให้ตายเลยนะครับถ้าเราปล่อยให้เรื่องของเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดการทุจริตแล้วเราไปจับนะไปจับกลุ่มหรือดำเนินการอย่างนี้เป็นไปทั่วไปในทั่วประเทศของเราเสียทั้งหมด สิ่งที่เสียหายในภาพรวมนั้นก็คือตัวชี้วัดนะตัวชี้วัดที่เรียกว่า ซี พี ไอ นะครับองค์กรโปร่งใส นานาชาติ Transparency International ที่จัดทำดัชนี ดัชนีที่เป็นตัวชี้วัด Corruption Perception Index ซึ่งตรงนี้ ต้องเรียนว่าที่ผ่านมานี้ประเทศไทยได้คะแนนแค่สามสิบหกคะแนนนะจากคะแนนเต็มร้อย เราดูจากไหนครับเราดูจากหน่วยงานที่มาจะทำดัชนีเช่น World Economic Forum World Justice Project ซึ่งหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เรามาคิดคำนวณดูแล้วนะเราได้คะแนนนะครับเพียงสามสิบหกคะแนน แต่ว่าถ้าเราช่วยกันป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้มีทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นเราได้อีกคะแนนเพิ่มอีกสักสามสิบหก เราก็จะติด นะครับจะติดตัวชี้วัดเนี่ย ซี พี ไอ เป็นในระดับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับเราต้องการที่จะให้เป็นแนวทางตรงนี้ เรามาช่วยกันนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายหลายประเด็นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างสรรค์ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาส่งไปยังที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเราร่วมกันดำเนินการในส่วนของ การแปรยติหรือการดำเนินการในวาระที่สองมีส่วนสำคัญสำคัญที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติจากพรรคเพื่อไทยนะท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้พูดถึง ข้อความสำคัญที่เกี่ยวกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาที่ ได้รับรายงานจะต้องควรที่ได้รับรายงานตรงนี้เราก็สามารถ แปรยติเพิ่มเติมได้นะผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ที่ควรครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านรองนายกครับ เชิญท่านวิโรจน์ครับใช้สิทธิ์ไหมครับ
ท่านประธานครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อก้าวไกลครับผมคงใช้เวลาไม่มากนะครับในการสรุปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทุกฝากฝ่ายนะครับทั้งฝากฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับที่วันนี้ผมติดตามฟังการอภิปรายเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันด้วยกัน ผมยืนยันครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันในทุกวันนี้ไม่ใช่แค่การที่มีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนที่ประพฤติมิชอบและเอาเงินเข้าไปสู่กระเป๋าตัวเอง แต่เงินที่ทุจริตเหล่านั้น หลายครั้งจำนวนไม่น้อยโยงใยกับธุรกิจผิดกฎหมาย ยิ่งการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ เท่ากับว่าสังคมนี้กำลังสถาปนาธุรกิจสีเทา โดยเฉพาะมาเฟียข้ามชาติให้ยึดกุมอำนาจอธิปไตยและกดขี่ข่มเหงคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนไปอย่างเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วันนี้สภาแห่งนี้เห็นตรงกันที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังเสียที ผมเห็นเพื่อนสมาชิกหลายคนพูดถึงดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันหรือว่า Corruption Perception Index ผมได้พูดคุยเรื่องนี้กับนักวิจัยนะครับที่ศึกษาว่าเหตุผลใดที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีคะแนนดัชนี ซี พี ไอ ต่ำครับ ปรากฏอย่างนี้ครับผมขอนำเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานว่า สองปัจจัยหลักๆครับที่ทำให้ ซี พี ไอ ประเทศไทยเราต่ำก็คือ ปัจจัยแรกครับคือความโปร่งใสและการเข้าถึงข้อมูลจากภาครัฐครับ ตราบใดก็ตามที่ประชาชนยังคงเข้าถึงข้อมูลจากภาครัฐได้อย่างจำกัดแบบนี้ความโปร่งใสแทบจะหากันไม่ได้แบบนี้ ซี พี ไอ ไม่ได้ดีขึ้นครับ หนำซ้ำยังมีกฎหมายปิดปากต่างๆทั้งพรบคอมพรบไซเบอร์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับยิ่งจะทำให้คะแนน ซี พี ไอ ของประเทศไทยไม่มีวันโงหัวขึ้น อีกประการหนึ่งครับก็คือ ทุกประเทศมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้นครับ แต่ประเทศที่มีคะแนน ซี พี ไอ ดีคือ การปฏิบัติการหลังจากที่พบว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน ที่เขาจัดการและก็สาวไปถึงต้นตอไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่ากฎหมายแต่สำหรับประเทศไทยครับยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุด ส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก สองหมื่น กว่าล้านต่อปีปรากฏว่าผลสอบปรากฏว่าจับนายดาบ สี่ห้า คน นี่ยังไม่นับนะครับเรื่องการค้าประเวณีการค้าประเวณีเด็กที่คนทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยเป็นฮับของการค้าบริการเด็กแต่พอถามตำรวจตำรวจตอบว่าไม่มี ถามใครก็ตอบว่าไม่มี สลาก สลากหรือลอตเตอรี่ไม่มีเลยครับที่ขายราคาเกินทุกวันนี้ท่านประธานที่ซื้อท่านรัฐมนตรีที่ซื้อเนี่ยเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้น ถ้าเรายังคงจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันแบบลูบหน้าปะจมูกแบบนี้ ซี พี ไอ ไม่มีทางดีขึ้นนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกเอาไปใช้อย่างจริงจังและประเทศของเรา จะจัดการ และรับมือและ take action กับการทุจริตได้ดีกว่านี้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เรื่องต่อมาครับก็คือ ในมาตราที่หกครับ ของร่างแก้ไขฉบับนี้ที่พูดถึงมาตราที่สิบเจ็ดที่มีการยกเลิก ข้อความเดิมในมาตราที่สิบเจ็ดแล้วเขียนใหม่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่า เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกรรมาธิการต่างๆสามารถใช้มาตราที่สิบเจ็ดวงเล็บสองที่ระบุไว้ว่าปปทเนี่ยนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการเสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่รัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายมาตรการและแผนการพัฒนารวมทั้งการปรับปรุงกฎหมายกฎข้อบังคับหรือมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐท่านประธานครับผมย้ำตรงนี้ครับ ว่าประเทศไทยมีระเบียบและประกาศอยู่หลายฉบับมากๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอื้อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเอื้อให้เกิดการหัวประมูล ยกตัวอย่างอย่างสองตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างกรณีของการก่อสร้างทางที่ผมได้พูดไป ทุกวันนี้ครับผู้รับเหมาชั้นหนึ่ง มีโอกาสยากมากๆครับที่จะขึ้นเป็นผู้รับเหมาชั้นพิเศษเพราะประกาศจากคณะกรรมการราคากลาง มีการกำหนดเงื่อนไข ที่สูงเกินไปจนมิอาจทำให้ผู้รับเหมาชั้นหนึ่งเลื่อนขึ้นเป็นผู้รับเหมาชั้นพิเศษได้ทำให้ผู้รับเหมาชั้นพิเศษอยู่ในสภาพกึ่งผูกขาดเอื้อให้เกิดการหัวประมูล มาตราที่สิบเจ็ดวงเล็บสองปปท.ก็มีอำนาจในการให้ข้อเสนอแนะและถ้าให้ข้อเสนอแนะแล้วไม่ดำเนินการแก้ไขก็ร้องปปช.ต่อไปก็จะเป็นหลักฐานว่าเพิกเฉยไม่สนใจที่จะจัดการกับปัญหาคอร์รัปชัน ทั้งหมดทั้งมวลครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในชั้นกรรมาธิการนะครับผมเข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกน่าจะรับทั้งสองร่างเพราะปัญหาภัยร้ายของการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งสภาต้องร่วมกันแก้ไขผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในมาตราสามสิบหกและในมาตราสี่สิบผมฝากกรรมาธิการได้เข้าไปดูในรายละเอียดเพราะผมเชื่อว่า ในมาตราสองมาตรานี้ถ้าไม่ได้ไม่ได้รับการออกแบบให้รอบคอบจะกลายเป็นกลไกเครื่องมือในการวิ่งเต้นเพื่อให้ผู้ที่ทำความผิดทุจริตและคอร์รัปชันนะครับสามารถวิ่งเอาผลประโยชน์ไปให้ผู้บังคับบัญชาหรือบางคนบางนายในปปท.ในการทำให้ตัวเองพ้นผิดได้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ชูศักดิ์ด้วยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามที่กรุณาชื่นชมผมนะครับก็ขอบคุณสภาแห่งนี้ทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ